สวัสดีครับผม พ้อกับบ่าวนนท์สะออนคือเก่านะครับผม พ้อกันเวลาใกล้เที่ยงหรือว่าช่วงบ่ายนะครับ ตามที่มีเวลาเฮ็ดให้กินครับผม <laughs> เฮ็ดกับข้าวมาอ้างอีกแล้วครับผม มื้อนี้บ่าวนนท์ก็มีเมนูมาแนะนำเนาะครับผม เป็นต้มโคล้งปลากรอบเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งส่วนผสมกันเลยครับว่ามีอิหยัง เพราะว่าบ่าวนนท์ก็ได้พิมพ์และเขียนลงไปเรียบร้อยแล้วครับว่ามีส่วนผสมอิหยังแหน่แล้วก็สิใส่ประมาณใดเนาะครับเนาะ เพื่อว่าทุกคนสิได้เอาไปเฮ็ดเป็นกับข้าวหรือว่าเป็นกับแกล้มก็แซ่บเด้อครับเด้อ จี๊ดจ๊าดสดแล้วมีแรงคอครับผม โกกเลย <laughs> โอเคครับผม บ่พูดให้เสียเวลาไปเบิ่งส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกบ่าวนนท์ก็สิเอาพริกแห้งเฮามาคั่วนะครับเนาะ คั่วให้มีกลิ่นหอม นี่แหละครับผม เฮาบ่ต้องใจร้อนนะครับ เฮ็ดกับข้าวกินเอง เฮามีเวลาเหลือเฟือ ถ้าเฮามีเวลาเหลือเฟือครับผม ก็สิประมาณนี้ครับผม พริกขั่วเฮา ต่อไปบ่าวนนท์ก็สิเอาตะไคร้หั่นท่อนทุบเนาะครับ แล้วก็หอมป้อม พริกสดเฮาเอามาคั่วให้หอมคือกันครับผม เพราะว่าบ่าวนนท์ต้องการให้น้ำมันของตะไคร้ หัวหอม พริกออกมาให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ เวลาเราต้ม ต้มโคล้งเฮามันสิได้แซ่บๆครับผม ก็สิประมาณนี้ครับผม หน้าตาการคั่วเนาะ ต่อไปก็สิเป็นต้มครับ บ่าวนนท์ก็สิใส่เกลือนิดหน่อยครับผม แล้วก็ใส่เครื่องคั่วของเราลงไป สาเหตุที่ใส่เกลือก็เพราะว่า หนึ่ง มันเฮ็ดให้ดับคาวได้ประมาณหนึ่ง แล้วก็เฮ็ดให้รสชาติน้ำซุปเรากลมกล่อม พอน้ำเดือดดีแล้ว บ่าวนนท์ก็สิใส่บักเขือลงไปนะครับ เพราะว่าบ่าวนนท์ต้องการให้สีสันของน้ำบักเขือออกมาหลายครับผม ผู้ใดสิใส่ทีหลังก็ได้ ตามด้วยน้ำบักขามเปียกสองช้อนโต๊ะครับผม นี่แหละครับ หม้อเฮาก็เดือดปุดๆ บ่าวนนท์ก็สิใส่รสดีเป็นรสดีไก่รสดีหมูอิหยังก็ได้ครับ ประมาณเกือบช้อนหนึ่งครับผม ตามมาด้วยปลากรอบของเรานะครับ บ่าวนนท์ก็เป็นปลากรอบของปลาสวายเนาะครับเนาะ ตามมาด้วยใบบักกูดครับผม ใบบักกูดบ่าวนนท์ก็สิฉีกฉีกฉีกเอาเนาะครับเนาะ ให้มันมีความหอม นั่นแหละครับพอน้ำเดือดอีหยังแล้วแล้ว บ่าวนนท์ก็สิผ่อนไฟลงนิดนึงแล้วก็ ใส่น้ำปลาประมาณหนึ่งทัพพีครับผม อันนี้บ่าวนนท์บอกไว้ก่อนเด้อขึ้นอยู่กับความชอบของผู้ใดเด้อครับเด้อรสชาติต้องการเผ็ดต้องการจี๊ดจ๊าดมากกว่านี้ขึ้นอยู่กับคนกินเนาะอันนี้บ่าวนนท์ก็ไปเฮ็ดเป็นแนวทางให้มันก็ชื่อว่าบ่าวนนท์ใส่อิหยังแหน่เฮ็ดอิหยังแหน่ครับผม จากนั้นบ่าวนนท์ก็สิซิมแล้วครับ <laughs> หิวข้าว <laughs> เว้าไปเว้ามาทั้งเฮ็ดทั้งหิวข้าวหอมครับ บ่าวนนท์ต้มไปได้สักระยะหนึ่งบ่าวนนท์ก็สิตักปลาให้มึงเนาะครับเนาะว่าปลากรอบของเฮาเนื้อก็ยังบ่เปื่อยครับผมหอมคักขนาดเฮ็ดไปก็หิวข้าวไปครับผม บ่าวนนท์ก็สิถิ้มไว้อีกประมาณ สองถึงสาม ที่เร่งไฟขึ้นครับผม แล้วก็มาตักเบิ่งเนื้อปลาอีกรอบนึงครับผมก็ยังเห็นความ เป็นก้อนอยู่ครับผมว่าเนื้อปลาของเฮาบ่เปื่อย ได้เวลา จัดใส่ถ้วยแล้วครับบัดนี้หิวแล้ว <laughs> บ่าวนนท์ก็สิเติมแต่งด้วย ผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อยหรือผักหอมเปรย์บ้านเฮานะครับผมหั่นเป็นท่อนๆแล้วก็โรยเพื่อความหอมและก็สีสันในการเฮ็ด นี่แหละครับแล้วก็บักพริกขั่วของเฮาเนาะบ่าวนนท์ก็สิเอาไปตำๆพอหยาบๆเนาะครับแล้วก็มาโรย ให้หน้าตา ต้มโคล้งของเฮามันน่ากินยิ่งขึ้นเว้าแล้วก็หิวแล้วครับ ไป ได้เวลาหม่ำแล้วครับผม <laughs> เว้าหลายก็หิวข้าวเด้บ่าวนนท์ก็ได้บ่าวนนท์ก็อยากเอิ้นทุกคนมากินข้าวเนาะครับเนาะโอเคครับผมคลิปนี้บ่าวนนท์ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดคลิปของบ่าวนนท์ต่อไปเนาะครับเนาะว่าบ่าวนนท์สิเฮ็ดอิหยังให้กินหรือว่าสิพาไปไสสักหม่องนะครับเนาะอุบไว้ก่อน <laughs> สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีสบายดีทุกคนครับผม